ครับผมอาจารย์ประเสริฐนะครับ ตอนนี้ก็เป็นวิดีโอนะครับในการทดลองนะครับ บอร์ด Miracle Socket ของ xilinx นะครับ ตัววิดีโอตัวนี้จะแสดงถึงวิธีการ burn นะครับ ว่าเราจะ burn เจ้าตัว Miracle Socket ของ xilinx ได้ยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ต้องวาดวงจรก่อนนะครับ ตามคู่มือนะครับ หรือว่าตามวงจรที่เราต้องการนะครับ ซึ่งมีอยู่แล้วในบอร์ด มีแถมอยู่แล้วนะครับในบอร์ดทดลองนะครับ ซึ่งก็ดับเบิลคลิกตัวนี้นะวงจรก็จะโผล่ออกมานะครับ อันนี้เวลาที่เราจะ burn นะครับ เราก็จะคลิกไปที่ คำว่า generate program file นะครับ ต้องทำการ generate ก่อนนะครับ ทุกครั้งนะครับ เราก็ generate program file นะครับ โอเค นะครับ หลังที่ generate program file เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาตรงคำว่า impact นะครับ impact นั่นเองนะครับ ก็ดับเบิลคลิก นะครับ พอดับเบิลคลิกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวโปรแกรม impact ก็จะขึ้นมานะครับ ซึ่งคุณจะต้องวาดวงจรแล้วก็ compile ผ่านก่อนนะครับ ถึงจะเปิดได้นะครับ คราวนี้ก่อนที่ตัวโปรแกรมนี้จะขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ก่อน นะครับ ดูบนบอร์ดของ Miracle Socket ซึ่งเป็น xilinx นะครับ นี่ก็คือรูปของ Miracle Socket ที่เป็นของ xilinx นะครับ ก็จะ burn ได้ 2 ตัวนะครับ คือ 9536 กับ 9572 นะครับ ซึ่งสายตรงนี้ก็คือสาย GTAC นั่นเองนะครับ สายนี้คือสาย GTAC นะครับ แล้วก็เสียบลงไปที่ตัว Miracle Socket นะครับ บนบอร์ด All in One นะครับ คราวนี้เจ้าสายด้านหลังนี่นะครับ ก็จะมี สายอยู่นะครับ ก็คือ ต่อเข้า printer port นะครับ ตัวนี้จะต่อเข้า printer port นะครับ ตรงนี้นะต่อ printer port นะครับ ก็นี่ก็คือสาย GTAC นั่นเองคราวนี้มาสู่โปรแกรมดูโปรแกรมนิดนึงนะครับ เราจะโปรแกรมแล้วนะครับ เราก็เรียก impact ขึ้นมานะครับปึ๊บขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ก็กด next เลยนะครับ สแกนเลยอัตโนมัตินะครับโปรแกรมก็ทำการสแกนปุ๊บเจอแล้วนะครับ อันนี้การจะเจอได้เนี่ย เราต้องเลือกชิปนะครับ ทางด้านนี้นี่ ให้ตรงนะครับ เห็นไหม ชิปด้านนี้เลือกอะไรครับ เป็นเบอร์ 9536 L XL นะครับ-7นะ PLCC 14 เพราะฉะนั้นต้องให้ตรงกับฮาร์ดแวร์ที่เรามีอยู่จริงนะครับ อันนี้ทางด้านนี้นะครับ วิธีการนะครับ หลังจากที่มันค้นพบชิปแล้วเนี่ย เราก็ทำการ คลิกขวานะครับ คลิกขวาเรียบร้อยแล้วเลือก assign new configuration file นะครับ กดได้เลยครับ configuration file นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกทำการเลือกนะครับ จุด 7 GED นะครับ7นะครับจุด7เสร็จแล้วก็กด Open นะครับ นี่คือไฟล์ที่เราอัดลงไปในชิปนั่นเองนะครับ เราจะอัดลงไปในชิป หลังจากนั้นนะครับ สังเกตดูตรงนี้จะขึ้นคำว่าอะไรครับ เห็นไหมครับ 7เห็นไหมครับ7ไฟล์ที่เราเลือกเมื่อกี้นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับทำการคลิกขวา นะครับ ก็จะมีโปรแกรมก็คือโปรแกรมลงชิป verifying ก็คือทำการตรวจสอบความถูกต้อง erase ก็คือทำการลบนะครับ แต่เราโปรแกรมเลยแล้วกันนะครับ แล้วโปรแกรมมันก็จะทำการลบก่อนแล้วก็ทำการโปรแกรมลงไปนะครับ ก็จะมีเมนูขึ้นมาว่าโอเค ตอนโปรแกรมเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างนะครับ เราจะ erase เราจะ verify หรือเปล่า หรือว่าอะไรหรือเปล่าพวกนี้นะครับ หรือว่าฟังก์ชัน test นะครับ เราก็เลือกแค่ 2 ช่องก็พอนะครับ จริงๆแล้วกดโอเคนะครับ ตัวนี้ก็ทำการ อัดโปรแกรมลงเจ้าตัว xilinx นะครับ เรียบร้อยแล้วครับผม นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ Programming Success นะครับ ซึ่งคุณก็สามารถที่จะต่อฮาร์ดแวร์ นะครับ สมมุติว่าคุณส่งออก pin 22 คุณก็ไปเอาฮาร์ดแวร์ไปต่อเข้ากับ pin 22 ซึ่งอยู่บนบอร์ดนี้นั่นเองนะครับ pin 22 ก็คือเจ้า pin นี้นะครับ pin ริมสุดนะครับ 22 นะคุณก็ต่อฮาร์ดแวร์อาจจะไปต่อเข้า LED นะครับ เพื่อแสดงผลอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ดงสายไปนะครับ